สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม อีกครั้งนะครับ ChaiJANG นะครับ ก็วันนี้ก็มา เที่ยวนะครับ มาเดินเล่นนะครับ อากาศเช้าๆนะครับ ที่เขาค้อ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศนะครับ การปลูกผัก ที่นี่นะครับ แปลงนี้จะเป็นผักกะหล่ำนะครับ อากาศ เช้าๆที่เขาค้อนะครับ อากาศดีมากนะครับ แสงแดด เช้าๆครับ ก็เดี๋ยวไปดู บรรยากาศที่นี่เลยละกัน ก็จะเป็นแปลงผัก กะหล่ำนะครับ เพิ่งเริ่มโต กำลัง งามเลยนะครับ เดี๋ยวพาทุกคน ไปดู อากาศดีมาก บอกเลยนะครับ อากาศ สบาย ไม่ร้อน วิวภูเขาบรรยากาศ สวยมากนะครับ อันนี้ก็มาอยู่บน แปลงผักเรียบร้อย อากาศดีนะ อากาศดี ตอนเช้าๆก็จะอากาศ อย่างนี้ดีอย่างนี้นะ อุ๊ย นี่นะครับแปลงผัก เดี๋ยวผมจะแพลน ดูผักนะครับ ให้ ทุกคนได้ดูผักกัน นี่นะครับก็จะเป็น แปลงผักกะหล่ำปลีนะครับ ก็เพิ่งจะ หว่านปุ๋ยนะครับ พ่อกับแม่เขาเพิ่งจะใส่ปุ๋ย อันนี้นะครับ นี่นะครับ คนไม่ได้ทำ ก็ไม่รู้นะครับ เห็นสวยๆอย่างนี้ กว่าจะได้มานะครับ กว่าจะดูแลได้ขนาดนี้นะครับ บอกเลยว่า เหนื่อย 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 คนทำนี่เหนื่อยมากเลยนะครับ บอกเลย ไป เดิน ดูผักดูบรรยากาศ โคตรสดชื่นเลย <laughs> ทุกคน บอกเลยว่าโคตรสดชื่นเลย ผมทำไม่ไหวนะครับ ของแม่เขาอย่างเดียว แม่เขาทำนะครับ ไม่ใช่ผมทำนะครับ ทำไม่ได้นะครับ บอกเลยนะว่าผมทำไม่ได้นะครับ ทำไม่ไหว ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ พอดีแวะมาหาแม่เขานะครับ ก็เลย พามาดู เดี๋ยวพอกระหล่ำ เขาโตขึ้นนะครับ แล้วก็เริ่มห่อนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนมา ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่า เป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ